ครับพี่น้องครับซึ่งตอนนี้นะครับที่เห็นคนหลายๆอยู่ตรงนี้แล้วเวทีอยู่ข้างหลังนะครับก็คือท่านพระมหาสมปองตาลปุตโตแล้วก็ท่านพระอาจารย์ดรสมพงษ์นะครับท่านกำลังเทศนาธรรมเกี่ยวกับวิถีคนวิถีควายซึ่งจัดขึ้นโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีและก็สมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยแห่งประเทศไทยแล้วก็กลุ่มอนุรักษ์พัฒนาควายไทยอุดรธานีนะครับซึ่งมื้อนี้เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเก็บภาพบรรยากาศต่างๆมากมายรวมทั้งพ่อพันธุ์ควายแต่ละตัวที่นะครับเขานำมาโชว์ในงานประจำปีทุ่งศรีเมืองลานวิถีคนวิถีควายแห่งนี้เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันครับพี่น้องครับ อ่า เยอะมาก โอเค สุดยอดครับสุดยอดแห่งความเชื่องครับ กะทิกะปิครับควายแคะที่โด่งดังที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับกับพี่ณะเจ้าของควายของเรานะครับตัวนี้ไปเที่ยวซีคอนสแควร์มาแล้วนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับพี่น้องชาวเกษตรกร ขี่ลิฟต์กับคนมาแล้วนะครับตัวนี้อ่านะสุดยอด ครับพี่น้องครับนี่คืออีกจุดหนึ่งครับที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่นาผลิตมาจากน้ำนมของควาย นมควายครับมีประโยชน์ที่สามารถรับประทานได้แล้วยังสามารถเอามาเฮ็ดสบู่นะฮะมาเฮ็ดโลชั่นได้นะครับนี่ครับพี่น้องเห็นอยู่เนี่ยฮะอันนี้จะเป็นนะฮะสบู่จากน้ำนมควายฟาร์มสอนสิริฟาร์มเจ้าของเจ้าแก้วฟ้า พญาควายเผือกนะครับก็ติดตามได้ครับผลิตภัณฑ์เหล่านี้ที่นำมาจากควายนะครับผม ผมอยู่กับท่านประธานคณะอนุกรรมการสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยอุดรธานีนะครับท่านพงเทพเลิศประเสริฐเดี๋ยวมื้อนี้เสเพื่อนเว้าถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานและก็ผลการตอบรับที่ผ่านมาหามือนี้นะเป็นจังไดแน่นะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ ผมพงเทพเลิศประเสริฐนะครับก็เป็นประธาน คณะอนุรักษ์ เป็นประธานคณะอนุกรรมการของ สมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยครับ ปีนี้อุดรก็ได้จัดเป็นครั้งที่สามนะครับงานวิถีคนวิถีควายซึ่งวัตถุประสงค์ ก็คือเพื่ออนุรักษ์ควายไทยครับ แล้วก็เพื่อให้ประชาชนได้มองเห็นคุณค่าของควาย คือความสัมพันธ์ระหว่างคนกับควายที่เขามีมาแต่ ชานานคือยังอุดรบ้านเชียงนี่เขาขุด พบโครงกระดูกควายครับโครงกระดูกควาย สามพัน ปี
อืม
คือเขาก็เลยอยากสืบสานให้ ประชาชนเขาได้เห็นว่า ควายกับคนที่มันอยู่คู่กันมานี่เขามีประวัติศาสตร์มีตำนานอยากให้คนเห็นเพราะว่าปีนี้อุดร ผลตอบรับของการจัดงานนะครับพ่อพันธุ์ดังๆที่มาโชว์ตอนนี้ผมผมคิดว่า ในอุดรอาจจะเป็นหนึ่ง
เกิดวันงัวเนาะ
เป็นหนึ่งในเมืองที่มีควายงาม
วันศุกร์ก็คือวันวัว
ครับ
เกิดปีม้าเนาะ
หลายที่สุดแล้วก็
วันศุกร์ไปเช็คได้เลยฮะ
อยากปลุกให้กระแสให้ชาวบ้านให้ไทบ้าน
วันศุกร์เป็นวันวัว ย่ำเห็นงัวเห็นควายยางเข้าไป
ได้หันมาสนใจเรื่องการพัฒนาสายพันธุ์
สสชูวิทย์ตุยงงเลย
ครับ มักสนใจเรื่องการ
ตอนนั้นมักงัวใหม่ๆเนาะ
เลี้ยงควายในรูปแบบที่เฮาสิอนุรักษ์ควบคู่ไปกับการพัฒนาครับ
อยู่บนเนาะ มักงัวหูมันงาม ว่าต้องขา ตัวละ
อยากให้เพื่อนฝากอีกอย่างถึงพี่น้องเกษตรกรที่อยากจะเลี้ยงควายนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไมค์ไปฝั่งนั้นนะครับ
ครับก็
ฟังผมอยู่โตโยต้าดีเยี่ยมอุบล
ขอคิดนะครับสำหรับการอนุรักษ์และพัฒนานะครับ
แต่อาตมาสนใจ
ซึ่งตอนนี้นะครับ
มีโอกาสได้เห็นขาอ่อนอาตมา
ควายนะครับ ก็
อาตมามีแต่ขาดำ
ถือว่าเป็นการอนุรักษ์เลี้ยงควายนะครับบ่ว่าสิเป็นการเลี้ยงด้วย
ผู้สาวมาตีคิวใส่กับฝาบาทโผล่หน้าผาก
เชิงธุรกิจนะครับแล้วก็เลี้ยงด้วยการอนุรักษ์นะครับเฮาเฮ็ดจังใด
มีคนถามดู
นะครับ ควายมันจังสีงามไปข้างหน้านะครับ
ซึกว่าได้ถามหลวงพ่อซึก
มันจังสีงามให้กับชาวโลกได้ประจักษ์ว่าควายไทยนี่
ไม่สึกหรอกอาตมาจะอยู่แบบนี้แหละให้ผู้หญิงสนใจเยอะ
งามที่สุดนะครับ ควายไทยนี่เป็นควายที่มีอัตลักษณ์
ตาไงได้เลย
ชัดเจนตาแต้มแก้มจ้ำเฮาเฮ็ดจังใดเฮาสิมีควายไทยที่มีอัตลักษณ์งาม
ดีแล้ว อย่าออกมา แผ่นดินสูง อับลบ
นะครับฉะนั้นแล้วงานนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง
ภาษาพระศึก โหดที่ไหนพี่ตัวภาษาบาลี
ฟันเฟืองในการขับเคลื่อนให้กับ
ฮีนายาวัตติ
พี่น้องเกษตรกรผู้ที่อยากเลี้ยงควายนะครับได้มีแรงผลักดันนะครับได้มีกำลังใจในการพัฒนา
สามิ กะผมจะเวียนไปเพื่อความเป็นคนเลว ภาษาบาลีคำว่าศึกพระ
นะครับ อยากฝากสำหรับพี่น้องที่มี
ฮีนายาวัตติ
จิต จิตใจหรือว่า
ฮีนายา
แนวทางแนวความคิดอยากจะเลี้ยงควายนะครับมื้อนี้
ผู้นั้นกำลังเวียนไปเพื่อความเป็นคนเลว
ทาง ชมรมอนุรักษ์และหลายๆส่วนนะครับว่าทั้งท่านประธานนะครับแล้วก็
กับโมเมนวาดาดอกความหมายคือ ชีวิตเป็นพระมีโอกาสได้บุญกุศลหลวงพ่อหลวงตา
พี่น้องหลายๆท่านนะครับ หลายๆฟาร์มนะครับพร้อมนะครับพร้อมที่จะให้คำ
นั่งสมาธิ ไปเทศสอนโยมขึ้นสวรรค์ไปนิพพาน
พื้นที่ปรึกษาให้เป็นคำปรึกษานะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับสำหรับมื้อนี้ก็มีแค่นี้นะครับ
โยมมันก็ต้องเรียน
และผมก็มีอีกหนึ่งท่านนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของพ่อพันธุ์นะครับที่เป็นพ่อพันธุ์ยักษ์พ่อพันธุ์ใหญ่นะครับ ชื่อเจ้าดาวอุดรนะครับ เดี๋ยวให้ท่านได้แนะนำนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับนะฮะการพัฒนาควายของท่านนะครับ
ท่านชอบเขา
เชิญครับ
ลองฮอน
ครับ ผม สิริโชคโทกุลครับ เจ้าของดาวอุดร ควายงามอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีของเราครับผมครับ เพราะว่าซุมื้อนี้กระแสการตอบรับของพี่น้องหรือชาวเกษตรของเฮานี่ก็ถือว่า ถือว่าไปได้ว่าถ้าไป เออ มันสิบ่ถือว่าสิเป็นโควิดก็บ่กระทบเพราะถ้าไป
ครับ
เพราะว่าแฟนแฟนคลับหรือ เอฟ ซี หรือทั่ว อยู่อิสราเอลอยู่ญี่ปุ่นอยู่เกาหลีจังซี้
ครับ
เออ ถือว่าพวกเพิ่นไปขายแรงงานอยู่ต่างประเทศนี่เพิ่นก็หันมาเล่นควายเล่นหยังคือกันแล้ว
ครับผม
ครับ ถึงเฮาอยู่บ้านเฮานี่เฮาก็บ่ต้องไปยอมแพ้เขาเฮาต้องเฮ็ดก่อนเลยเพราะว่าเฮาอยู่ใกล้กว่าเขา
ครับ
ครับ ถึงว่าเฮาสิบ่มีทรัพย์หลายเฮาก็ใช้ตามทุนของเฮานี่ละ
ครับผม
เออตัวละเจ็ดแปดหมื่นก็บ่ขี้ร้ายแล้วเดี๋ยวนี้
ครับผม
เออ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ ตลาดนัดก็ถือว่าเริ่มสิเปิดได้แล้ว
ครับ
เออเฮาก็ไปหาเสาะแสวงหาเบิ่งก็ได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันน่ะ
ครับผม
ครับ อันนี้ล่ะผมก็ขอให้เป็นแนวทางของของพี่น้องบ้านเฮาจักหน่อยเนาะ
พี่น้องครับ งานวิถีคนวิถีควายนะซึ่งจัดอยู่ในงานประจำปีทุ่งศรีเมืองตอนนี้นะครับก็ถือว่ามีกิจกรรมมากมายหลากหลายโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรที่สนใจอยากจะเลี้ยงควายนะครับเรามีลานกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเตรียมอาหารนะครับสำหรับควายไม่ว่าจะเป็นอาหารหมักอาหารข้นนะครับหรือว่าจะเป็นสมุนไพรเกี่ยวกับควายนะฮะโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะฮะคณะสัตวศาสตร์หรือว่าจะเป็นในส่วนของนะครับผลิตภัณฑ์นะที่มาจากนมของควายนะครับไม่ว่าจะเป็นสบู่ไม่ว่าจะเป็นครีมโลชั่นแล้วก็จะมีซุ้มกิจกรรมมากมายมีพ่อพันธุ์ทั้งควายเผือกควายดำควายดอนควายแคระไม่พี่น้องได้รับชมกันนะครับก็ถือว่านะครับเป็นกิจกรรมที่ดีแล้วก็มีนะคุณภาพนะฮะเขาก็เลยเอาน้ำมาฝากน้ำมาตอนขอบคุณบุญมาทีวีขอบคุณนะฮะ บุญมามิกฟอสบุญมาฟาสโกครับที่ร่วมสนับสนุนกิจกรรมดีๆนะครับในวันนี้นะครับบ่าวบุญสนองท้ายภาพครับผมบ่าวบอยมีบุญมารายงานขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร วี วัน Herb สอบถามโทร ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ สินค้าดีมีคุณภาพจากบุญมาพันดวงไม่ต้องห่วงเชื่อถือได้